สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMC Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้เรามาพบกันในช่วงของ Zoom Idol นะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณค่ะ ส่งหัวใจทักทายสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรายการอยู่นะคะ ซึ่งสามารถติดตามรับชมรายการสดๆนี้ได้นะคะ 2 ห้อง Zoom ค่ะ ที่ลิงก์ zoom072.com นะคะ และก็ zoom072.com/dmz นะคะ ซึ่งเราก็จะพูดคุยผ่านทางห้องแชทกันด้วยนะคะ 2 ห้อง Zoom นี้นะคะ ก็จะได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะสำหรับ Zoom Idol ของเราค่ะ ซึ่งรายการ Zoom Idol นะคะ ก็เป็นรายการที่จะทำให้ทุกท่านได้มีโอกาส มารับฟังเรื่องราวของไอดอลที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพค่ะ มาแบ่งปันพูดคุยประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต โดยนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ ปรับใช้และชีวิตมีความสุข แล้วก็ประสบกับความสำเร็จค่ะ สำหรับ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ เป็นผู้หญิงเก่งและก็ผู้หญิงแกร่งอีกหนึ่งท่านค่ะ ที่เป็นกำลังสำคัญของการขยายความดีในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีด้วยนะคะ ท่านได้มีโอกาสมาวัดพระธรรมกาย เกิดความประทับใจ และก็เริ่มสั่งสมบุญอย่างตลอดต่อเนื่อง จนกระทั่งตัดสินใจเริ่มที่จะสร้างบารมีในฐานะผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรค่ะ ในวันนี้นะคะก็พร้อมแล้วที่จะมาพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ในการที่ทำหน้าที่นะคะต่างๆ รวมไปถึงเรื่องราวดีๆให้กับสมาชิกซูมได้รับฟังกันด้วยค่ะ ขอต้อนรับคุณอัจนา จันทวัชรากร ผู้นำบุญจังหวัดจันทบุรี และประธานชมรมกัลยาณมิตรจันทบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสุชาดา และสมาชิกซูมทั่วโลกค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกพี่ตุ้มนะคะ ในการพูดคุยสัมภาษณ์กันนะคะในวันนี้
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สอบถามก่อนเลยในส่วนของหน้าที่นะคะ ที่อันทรงเกียรติเลยก็คือการที่เป็นผู้นำบุญแล้วก็ประธานชมรมกัลยาณมิตรจันทบุรีตรงนี้ค่ะ คุณตุ้มนะคะ พี่ตุ้มได้ทำหน้าที่อะไรอย่างไรบ้างคะ
คือเรามีงานที่จะต้องประสานงานกับหน่วยราชการนะคะหลายๆหน่วยงานในเรื่องของ การติดต่องานขยายงานทางด้านพระศาสนาไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรพระ หรืองานเกี่ยวกับโรงเรียนสถานศึกษาต่างๆที่เราไปเกี่ยวข้องด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปเนี่ยถ้าเราไปแบบ ไม่มีชื่อ ไม่รู้มาจากหน่วยงานไหนอย่างไรเนี่ยก็จะเข้าถึงยากค่ะก็เลยตั้งเป็นชมรมขึ้นมา เพื่อที่ว่าจะเป็นการเกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูพุทธศาสนาในจังหวัดของเรา นะคะ ทีนี้กิจกรรมของชมรมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น งานฟื้นฟูศาสนาไม่ว่าจะเป็นตักบาตรงานอบรมเด็กอบรมบทพระบทสามเณรเนี่ยค่ะนะคะแต่เวลาไปติดต่อเนี่ยเราจะใช้แนะนำของชมรม
อืม
กัลยาณมิตร
อืมค่ะอ๋อก็เป็นประธานชมรมแห่งการที่จะชวนคนมาทำความดีกันนี่เองนะคะแล้วก็ขยายงานพระพุทธศาสนาในพื้นที่ด้วยนะคะทีนี้ค่ะเราก่อนที่จะได้มีโอกาสไปคุยถึงเรื่องราวการทำหน้าที่นะคะของพี่ตุ้มนะคะเรามาสมาชิกซูมอยากจะสอบถามแล้วรู้จักถึงตัวตนของพี่ตุ้มค่ะก่อนที่จะได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายนะคะตัวตนเป็นอย่างไรอัธยาศัยหรือว่าความสุขในชีวิตเป็นอย่างไรบ้างคะ
ช่วงก่อนเข้าวัดนี่ก็ เป็นแม่บ้านนะคะ อยู่บ้านเลี้ยงลูกทำงานบ้าน ค่ะแล้วก็ประกอบอาชีพ ที่สามีทำอยู่ก็คือตอนนั้นก็ค้าขายนะคะมีร้านขายยาค่ะ
อืม
จากร้านขายยาก็มาทำปั๊มน้ำมัน ก็ชีวิตก็เรียบง่ายค่ะเพราะว่าไม่ได้ร่ำรวยอะไร นะคะ ไม่ฟุ้งเฟ้อเรียกว่ามีความเป็นอยู่แบบธรรมดาที่สุดแล้วค่ะ นะคะ
อืมแล้วความสุขตอนนั้นในชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนั้นความสุขก็คือได้มีเวลาอยู่กับครอบครัว อยู่กับลูกนะคะตั้งใจดูแลลูกให้ดี เป้าหมายก็คือเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด
อืม
ส่งเสียให้เขาได้เรียนสูงๆมีการศึกษาที่ดี เพื่อที่ว่าวันข้างหน้าเขาจะได้มีหน้าที่การงานที่ดีก็คิดแค่นี้ค่ะ
อืมนะคะแล้วอะไรเป็นจุดเริ่มต้นคะให้ พี่ตุ้มได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายคะ
ค่ะชีวิตก่อนหน้านั้นคือไม่ได้รู้เป้าหมายชีวิตไม่รู้อะไรทั้งนั้น นะคะจนกระทั่งมียอดกัลยาณมิตรท่านหนึ่งนะคะซึ่งเป็นคุณครูของลูกๆค่ะชื่อคุณครูสกาวพันธ์สุทธายศ หรือครูแป๋วนะคะครูแป๋วนี่ก็มาชวนสามีทำบุญ ตั้งแต่กฐินมาฆบูชาทำบุญโคมมาฆประทีป นะคะแล้วก็ ชวนไปวัดด้วย
อืม
ชวนไปวัดชวนไปปฏิบัติธรรมได้ไปสวนบัวสามีนะคะไปพี่ตุ้มยังไม่ได้ไปนะคะ ไปสวนบัวกลับมาเขาก็รักษาศีลแปดได้ นะคะก็เราก็มีความแปลกใจระดับหนึ่งนะ
อืมค่ะ
ว่าสามีเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
ค่ะจากนั้นครูแป๋วก็ชวนสร้างองค์พระต่อนะคะสร้างพระประจำตัว ค่ะเขาก็สร้างองค์พระไปให้กับ ลูกๆทุกคนในบ้านให้พ่อให้แม่เขาด้วยพี่ชายด้วย8องค์ ค่ะแล้วก็มาชวนสร้างพระแกนกลางอีกก็ถามไปอีก3องค์
อืม ค่ะ
ค่ะเริ่มมาชวนพี่ตุ้มออกไปทำหน้าที่
อืม
นะเริ่มให้เอาไปชวนคนสร้างองค์พระกัน
ค่ะ
พี่ตุ้มก็พาไปบ้านเพื่อนบ้าน ลูกค้า ค่ะ
อืม
ก็มีคนสร้างองค์พระมาอีก6องค์ค่ะ
อืมทีนี้ต้องสอบถามพี่ตุ้มว่าตอนนั้นที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงภายในครอบครัวแล้วอย่างปกติชีวิตประจำวันของพี่ตุ้มที่บอกว่าก็ช่วยสามีดูแลครอบครัวปกติไม่ได้ทำอะไรมากมายแต่พอสามีเริ่มไปปฏิบัติธรรมเนาะเริ่มมาชวนพี่ตุ้มไปทำหน้าที่ณจุดแรกที่เกิดความเปลี่ยนแปลงของคนในครอบครัวเกิดขึ้นตอนนั้นพี่ตุ้มรู้สึกยังไงบ้างคะกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในครอบครัวค่ะ
คือรู้สึก มันอัศจรรย์ใจอะว่าเอ้ยอยู่ดีๆสามีมารักษาศีลแปด
อืม
ค่ะจากปฏิบัติธรรมมาเนี่ย นะเขารักษาศีลแปดไม่ทานข้าวเย็น สวดมนต์นั่งสมาธิ
อืม
ค่ะเราก็แปลกใจค่ะแปลกใจ
อืม ในความแปลกใจนั้นเราชอบไหมคะกับสิ่งที่เกิดขึ้น
จน เราชอบ
ค่ะ
คือเขาเป็นคนดีอยู่แล้วแต่เขาดีเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม
ก็เลยยิ่งชอบว่า วัดนี้ก็สอนดีเนาะแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าสอนอะไรนะเพราะว่าไม่ได้ศึกษา
ค่ะ
จนครูแป๋วมาชวนเข้าวัด
อืม
ในวันมาฆบูชาปี41
ค่ะ
ตอนนั้นก็เป็นพิธีอัญเชิญพระบรมพุทธเจ้า ก็ประทับใจอะว่าผู้คนมากันเยอะมากมายชุดขาวเต็มเลย นะคะเต็มลานธรรมตอนนั้น ก็มีความรู้สึกว่าที่นี่สอนเรื่องของการแบบให้เรา รักพุทธศาสนาให้เราศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คิดได้แค่นี้นะตอนนั้นค่ะเห็นคนมากมาย
อืม ค่ะจากตรงนั้นจุดประทับใจก็คือเริ่มประทับใจในสิ่งที่วัดได้ทำว่าอ๋อสอนให้คนเนี่ยได้รู้จักพระพุทธศาสนามากขึ้นแล้วอะไรที่ทำให้พี่ตุ้มบอกว่าเห็นบอกว่าไปทำหน้าที่เริ่มแรกก็คือชวนคนอื่นที่เรารู้จักเนี่ยสร้างองค์พระอะไรเป็นจุดทำให้พี่ตุ้มตัดสินใจว่าอ๋อเดี๋ยวเราต้องออกไปชวนเขาแล้วอย่างเงี้ยค่ะอะไรเป็นแรงบันดาลใจณจุดเริ่มต้นตรงนั้นนะคะ
คือเริ่มจากที่ครูแป๋วเนี่ยพยายามที่จะอธิบาย
อืม
นะคะว่ามหาธรรมกายเจดีย์เนี่ยมีความสำคัญอย่างไร นะคะคือเธอก็จะบอกว่าเป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เป็นการปักหลักพระพุทธศาสนาที่เลือนหายไป ตรงนี้จะเป็นหลักฐานที่จะมีอายุนานนับพันปี
อืม
ก็คือเห็นความสำคัญตรงนี้ว่าจริงเนาะ ที่อื่นก็ เรียกว่าศาสนสถานในประเทศต่างๆก็เริ่ม สูญหายไปนะคะ
ค่ะ
แต่เรากำลังฟื้นขึ้นมาใหม่ เรากำลังฟื้นฟูพุทธศาสนาขึ้นมาใหม่ นะคะตรงนี้ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรามีส่วนร่วมตรงนี้ มันก็เป็นผลดีต่อเราแล้วก็ครอบครัวของเรา
อืม
นะก็เลยเอาเวลาที่มีอยู่ก็มาช่วยนะคะช่วยกันชวนคนสร้างองค์พระชวนคนไปวัด
อืมนะคะโอ้โฮก็คือมีแรงบันดาลใจดีๆที่อยากจะขยายงานพระพุทธศาสนาแล้วก็รักษาพระพุทธศาสนาให้อยู่ทั่วคู่โลกใบนี้เลยเนี่ยนะคะก็เลยออกไปทำหน้าที่เห็นบอกว่าจุดพลิกผันที่เกิดขึ้นในชีวิตก็คือทางด้านของสามีที่เสียชีวิตอย่างกระทันหันตรงนั้น
ใช่ ค่ะ ค่ะ
พี่ตุ้มทำยังไงคะเราได้ข้อคิดอะไรหรือว่าสามารถก้าวข้าม อุปสรรคหรือว่าความเสียใจตรงนั้นมาได้ยังไงคะ
ในปี 2544 ที่สามีเสียชีวิตกระทันหันด้วยโรคหัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยค่ะก็ ช่วงนั้นต้องบอกว่าตกใจแล้วก็ เรียกว่าแทบจะคุมสติไม่ได้อะเพราะมันสับสนชีวิตนะมันงงไปหมดว่าเราจะทำยังไง
อืม
นะคะ ก็พักหนึ่งอะเรียกว่า ใช้เวลาสักพักหนึ่งแล้วก็คิดว่า เรามาศูนย์ปฏิบัติธรรมดีกว่าเราอยาก ฟังธรรมหรือทำหาวิธีที่ทำไงให้เราสงบ ให้เราคิดได้
อืม
นะหาที่พึ่ง อยากได้ที่พึ่งทางใจอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะตอนนั้นเป็นศูนย์กัลยาณมิตรจันทบุรี ค่ะยังอยู่ที่เดิมที่เดิมเรามีอาคาร เป็นตึกแถวนะคะที่ใช้ในการปฏิบัติธรรมทุกวันพฤหัส
อืม
ก็ไปที่ตรงนั้นค่ะได้ฟังธรรมจากพระอาจารย์ ได้นั่งสมาธิ ตรงนี้เป็นการ เติมกำลังใจเรานะคะธรรมะที่พระอาจารย์มาเทศสอนเนี่ย เป็นการเติมกำลังใจให้เราสู้ชีวิต
อืม
นะคะเพราะท่านจะสอนเรื่องเกิดแก่เจ็บตายความไม่แน่นอนของชีวิต นะคะท่านก็จะตอกย้ำทุกๆวันพฤหัสบดีค่ะ
อืมตรงนั้น
ก็เริ่ มได้มาวัดละ
อืมตรงนั้นเนี่ยมันสร้างแรงบันดาลใจหรือว่า แนวทางในการใช้ชีวิตของพี่ตุ้มให้มีแนวทางที่รู้สึกว่ามีความมั่นคงขึ้นมากขึ้นไหมคะกับการที่ได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมไปฟังธรรมแบบนั้นน่ะค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยมันช่วยทำให้เรามีกำลังใจ
อืม
พอมีกำลังใจที่จะสู้ชีวิตต่อเพราะว่าเราต้องเลี้ยงดูลูกถึง3คน
อืมค่ะ
นะคะเราต้องสู้ชีวิต คือเป็นอะไรไม่ได้ต้องรักษาใจเราให้ได้ต้องฟื้นตัวให้เร็วที่สุด
อืม
ค่ะนั้นธรรมะจะช่วยเรา เมื่อเราฟังแล้วเราได้สติ เรานั่งสมาธิเราก็ได้สติ เพราะว่าหลวงพ่อก็จะสอนเวลานั่งสมาธิจะบอกให้ปล่อยวาง
อืม
ใช่ไหมคะทำใจสบายๆปล่อยวางทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง ค่ะ เราก็จะปล่อยวางได้มากขึ้นนะเมื่อเรานั่งธรรมะบ่อยๆปล่อยวางต่อเรื่องต่างๆภายนอกนะคะทำให้เรารักษาใจเราได้
อืม โอ้โฮยอดเยี่ยมเลยนะคะสมาชิก Zoom ที่ฟังอยู่แล้วอาจจะเกิดวิกฤตในชีวิตของใครหลายๆคนนะคะก็ฟังอย่างที่พี่ตุ้มบอกก็คือต้องนั่งสมาธิแล้วก็หาโอกาสฟังธรรมเพื่อสร้างกำลังใจให้กับตัวเองตรงนี้เป็นเรื่องราวดีๆมากเลยที่พี่ตุ้มได้มาแชร์นะคะทีนี้พอพี่ตุ้มตั้งหลักให้กับชีวิตได้แล้วในส่วนของธรรมะหรือว่าหลักธรรมอะไรที่พี่ตุ้มนำมาใช้ในการดูแล เนาะทั้งตัวเองแล้วก็ลูกๆในครอบครัวบ้างอะคะ
หลักธรรมที่นำมาใช้ที่ตอนนี้ที่ยึดอยู่แน่ๆก็คือเรื่องของศีลห้าก่อนเพราะว่า หลวงพ่อบอกว่าศีลห้าเนี่ยจะเป็นเกราะป้องกันคุ้มกันภัยของเราในวัฏสงสาร เพราะว่าที่ผ่านมาเราไม่รู้ว่าอดีตชาติเราทำอะไรไว้บ้าง นะคะ แล้วก็ เราก็ไม่รู้ว่า สิ่งที่เราทำนั้นนะมันจะมาส่งผลเมื่อไหร่
อืม
แต่ที่แน่ๆมันตามส่งผลตลอดเวลา เราก็ต้องพยายามที่จะ หนีแต่วิธีหนีไม่สามารถ เรียกว่าไงไม่สามารถล้างบาปได้เนาะทำบาปแล้วไม่สามารถล้างบาปได้ มีแต่หนีบาป วิธีหนีบาปก็คือทำบุญเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะคะเหมือนเติมน้ำบริสุทธิ์ไปในเกลือน้ำเกลือมันก็เจือจางลงเราก็ทำบุญหนีบาป นะคะมันสร้างบุญกุศล ไม่ว่าจะเป็นทั้งทำทานด้วยชวนคนทำด้วย
อืม
ทั้งรักษาศีลด้วยทั้งนั่งธรรมะด้วย นะคะ ทำบุญด้วยปัจจัยบ้างด้วยแรงกายบ้าง นะคะ คือบางคนก็เรียกว่ามีทรัพย์มากทรัพย์น้อยก็ทำเต็มกำลังศรัทธาตัวเอง
อืม
แม้ไม่มีแรงกายของเราก็เปลี่ยนมาเป็นบุญได้
อืมนะคะโอ้ตรงนี้ที่เป็นจุดเริ่มต้นทำให้พี่ตุ้มได้มีโอกาสมาทำหน้าที่ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรด้วยหรือเปล่าคะจาก แรงบันดาลใจต่างๆตรงนี้ค่ะแล้วก็ทำไมพี่ตุ้มถึงอยากที่จะทำหน้าที่ผู้นำบุญแบบนี้อะคะ
ก็มีความตั้งใจว่า ชีวิตเนี้ยเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ย เราต้อง ทำให้มันคุ้มค่ากับการเกิดของเรา
อืม
นะคะเกิดมาพบครูดีแล้วอะ ใช่ไหมคะมีโอกาสพบครูดีแล้วเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าเราไม่คว้าโอกาสนี้ไว้ก็เสียดายอะ ใช่ไหมคะเสียดายว่าเกิดมาแล้วถ้าเราไม่ได้สร้างบารมีเอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่ไม่เกิดประโยชน์ ต่อชีวิตของเราทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคต มันน่าเสียดายค่ะ
อืม ก็เลยอาศัยความที่เราได้มีโอกาสมาอยู่ณจุดนี้แล้วทำหน้าที่กัลยาณมิตรผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรมีโครงการอะไรบ้างคะที่พี่ตุ้มได้ทำหน้าที่ในการชวนคนในพื้นที่เนี่ยนะคะจังหวัดจันทบุรีได้มีโอกาสมารู้จักเรื่องราวของพระพุทธศาสนาหรือว่าเส้นทางในการสร้างความดีอะคะ
เริ่มแรกเลยนะคะก็ไปชวน ไปตามโรงเรียนนะคะสอบธรรมะทางก้าวหน้า
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีการชวนติดจานดาวธรรม นะคะหลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของการ บวชพระ 7,000 รูป
อืม
7,000 ตำบลนะบวชพระแสนรูป บวชอุบาสิกาแก้วนะคะมีอบรมครูดีศรีตำบล
อืม
นะคะแล้วก็ เรื่องการขยายงานต่างๆตักบาตรพระนะคะอันนี้เราก็จะไปในงานของชุมชนมากขึ้น
อืม
จัดเข้าค่ายนะกิจกรรมเข้าค่ายพัฒนา ศักยภาพนะสำหรับนักเรียนประถมบ้างมัธยมบ้าง ค่ะก็ลงสู่ชุมชนมากขึ้นนะคะ เราก็ไปในนามชมรมกัลยาณมิตรจันทบุรีนี่แหละ
อืมนะคะทีนี้พอได้มีโอกาสไปทำหน้าที่แบบนี้แล้วเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องเจอ ทั้งเรื่องราวของบุคคลต่างๆเนาะที่อาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่า เจอบางคนที่เขาเข้าใจแล้วปฏิบัติเกิดความเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยค่ะพี่ตุ้มใช้กำลังใจอะไรในการทำหน้าที่รวมไปถึงสิ่งที่ได้รับจากการไปทำหน้าที่ตรงเนี้ยเราได้อะไรบ้างคะ
เวลาไปทำหน้าที่เนี่ยต้องบอกว่าเราพบกับ บุคคลต่างๆเนี่ยหลายๆระดับนะคะอย่างหน่วยราชการที่เราต้องไปพบ ผู้ว่าราชการจังหวัด หรือในอำเภอหรือนายกเทศมนตรีที่เราไปเนี่ย เราก็ต้องพยายามเหมือนกับว่าอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไป นะคะ เราไปเหมือนกับว่า ขอความร่วมมือจากท่านเนี่ยเราก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนใช่ไหมคะ เนาะแล้วเราก็จะเข้าได้กับทุกที่เลยนะคะหรือไปที่โรงเรียนอย่างเงี้ยไปพบผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย บางท่านก็ไม่ได้เข้าใจเราเนาะ คือยังไม่เข้าใจเราเราก็ต้องให้เวลาท่านนะคะให้เวลาท่านได้พูดให้ท่านสบายใจก่อน
อืม
นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนแต่ละที่เนี่ยบางทีต้องให้พูดเป็นชั่วโมงอ่ะเราก็ฟังตั้งใจฟังอดทนรับฟังทุกสิ่งทุกอย่างถ้าแก้ได้เราก็แก้
อืม
นะคะเหมือนเป็นทนายแก้ต่างให้กับวัดพระธรรมกาย แก้ได้เราแก้ แต่ถ้าเราดูว่า รอบนี้คงไม่ใช่เราก็ต้องขอตัวกลับเหมือนกัน
อืม
คือดูจังหวะว่าเราควรจะพูดหรือไม่ควรพูด ค่ะ ตรงนี้ค่ะก็ฝึกตัวเราด้วยก็มีความอดทนด้วยอดกลั้นด้วย
อืม ค่ะ
เขาจะว่าอะไรเรามาเราก็ ทนอย่างเดียวค่ะนะคะ
อืมแล้วอย่างทีมงานที่ไปกับคุณตุ้มด้วยล่ะคะนอกจากเราจะดูแลรักษาใจของเราเองแล้วเนี่ยเรารักษาใจทีมงานที่ไปร่วมด้วยช่วยกันยังไงบ้างคะ
สำหรับทีมงานเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนี่ก็เรียกว่าทำงานเป็นทีม น้องๆจะแบ่งหน้าที่กันรับบุญอยู่แล้วนะคะแต่ละคนมีแต่ละฝ่ายฝ่ายบุญนะฝ่ายเผยแผ่ฝ่ายอบรมฝ่ายกิจกรรมนะพิธีกรรมนะ ฝ่ายดูแลเรื่องการเงินอะไรเงี้ยค่ะก็แบ่งกัน รับผิดชอบแต่ เราก็จะเข้าไปช่วยในทุกจุดเป็นที่ปรึกษาให้ทุกจุด
อืม
นะคะแล้วก็มีปัญหาอะไรก็มาปรึกษาหารือกัน เพื่อที่จะต้องมีการแก้ไขในขั้นต่อๆไปที่ดีแล้วเนี่ยเราก็คงเอาไว้ นะคะที่ยังมีบกพร่องแล้วก็แก้ไขในครั้งต่อๆไปและที่สำคัญเราต้องให้อภัยกัน
อืม
นะคะแม้ว่ามีการประชุมกันเคร่งเครียดอย่างไรก็ตามแต่จบประชุมแล้ว เราก็ยังเป็นพี่เป็นน้องเหมือนเดิมค่ะ
อืมนะคะตรงนี้ดีมากๆเลยนะเพราะว่าเราทำงานด้วยกันนะคะก็ต้องมีเรียกได้ว่าความน้ำจิตน้ำใจนะคะในการที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันตรงนี้เป็นเรื่องดีๆมากๆเลยแล้วตอนนี้ค่ะกับโครงการที่ต้องบอกว่าแต่ละจังหวัดก็เริ่มที่จะ ทำหน้าที่ในการชวนเยาวชนมาบวชค่ะในส่วนของจังหวัดจันทบุรีค่ะที่พี่ตุ้มได้ทำหน้าที่อยู่ตรงนี้มีการเตรียมการหรือว่า มีการวางแผนในการทำหน้าที่อย่างไรยังไงบ้างแล้วก็มีการเปิดศูนย์อบรมเนี่ยนะคะสำหรับสามเณรเนี่ยมีกี่ศูนย์บ้างคะพี่ตุ้ม
ในจันทบุรีตอนนี้เรามี3ศูนย์อบรมอยู่แล้วนะคะก็จะมีศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรีอยู่อำเภอเมือง ศูนย์ปฏิบัติธรรมอำเภอเขาคิชฌกูฏก็อยู่ที่อำเภอเขาคิชฌกูฏแล้วก็ธุดงคสถานจันทปุระอยู่ที่อำเภอมะขาม นะคะ3ศูนย์นี้ก็จะมีพระอาจารย์ประจำศูนย์ค่ะซึ่งก็มีความพร้อมในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็เรื่องของการชวนเด็กๆมาบวชเนี่ย ก็พุทธบุญก็จะมีการทาบทามแล้วค่ะนะคะเพราะว่าแต่ละบ้านเนี่ย แต่ละบ้านของพุทธบุญเราจะมีลูกมีหลาน
อืม
นะคะก็จะจองตัวกันไว้ก่อน
อืม
ว่าปิดเทอมนี้มาบวชนะนะคะเจอลูกหลานพุทธบุญก็จะจองตัวไว้ก่อนแล้วก็ สมาชิกเก่าที่เคยบวชแล้วอันนี้เราก็ไม่ทิ้งกัน
ค่ะ
นะคงเราไม่ทิ้งกัน เราก็ไปตามสมาชิกเก่าของเราเด็กๆที่เคยบวชนี่ค่ะตามผู้ปกครองนะผู้ปกครองมาทักแล้วค่ะตอนนี้ เริ่มมาทักแล้วพี่ตุ้มทีนี้มีบวชไหม
อืม ค่ะ
นะจะน้องมาบวชอีกอย่างเงี้ยค่ะเริ่มแล้วเจอกันเมื่อ 2-3 วันนี้ค่ะ คือผู้ปกครองก็ประทับใจนะคะเพราะว่า เด็กมาบวชแล้วเหมือนกับว่าดีกว่าอยู่บ้านอ่ะ
อืม
ดีกว่าให้วิ่งเล่นอยู่บ้านอ่ะก็มาอยู่นี่ยังได้ฟังพระอาจารย์สอนมั่ง ยังได้ฝึก ความดีสากลบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนะคะก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็มีผลตอบรับเริ่มทยอยเข้ามาแล้วทีนี้ผลตอบรับในแต่ละโครงการที่เกิดขึ้นเราได้มีโอกาสไปสร้างคนดีคืนสู่สังคมยังไงบ้างคะพี่ตุ้ม
ตอนนี้อย่างเด็กๆของเรานะคะยกตัวอย่างเด็กดีวีสตาร์
อืม
นะคะที่ผ่านมาเนี่ย บางท่านเนี่ยก็คือตอนนี้ก็เป็นครูแล้ว
อืม
นะคะจบการศึกษาจบมหาวิทยาลัยเป็นครูก็มี นะ ไปศึกษาต่อต่างประเทศได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศกลับมามาเป็นครูมาประกอบอาชีพที่สุจริต และที่สำคัญ บางท่านก็บวชเป็น พระอยู่ที่วัดพระธรรมกายแล้วค่ะ
อืม นะคะโอ้โฮต้องสอบถามพี่ตุ้มเลยเนาะในฐานะที่เป็นหนึ่งในทีมงานในการทำหน้าที่แบบนี้ความสุขที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างคะ
ความสุขก็คือเราได้เห็นคนที่เราชวนมาเนี่ย นะคะไม่ว่าจะชวนมาเข้าวัดฟังธรรมหรือชวนมาบวชเป็นสามเณรหรือบวชเป็นพระ เมื่อเขาจบโครงการไปแล้วเนี่ยเขาไปเติบโตเขาไปงอกงามเป็นคนดีของสังคม ทำคุณประโยชน์ให้สังคมอันนี้เป็นเรื่องที่เราปลื้มใจที่สุดเลย
นะคะเหมือนกับว่าเราได้ทำหน้าที่ของเพื่อนมนุษย์ที่สมบูรณ์ในการปลูกเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความดีให้เกิดขึ้นแล้วก็เมล็ดพันธุ์แห่งความดีนี้ไปเติบโตแล้วก็ขยายสิ่งที่งดงามต่อไปนะคะ นะคะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวดีๆมากเลยแล้วในช่วงนี้นะคะบอกว่าสถานการณ์ของโรคระบาดเนาะโควิด -19 ก็ยังมีอยู่แล้วทาง วัดพระธรรมกายเองก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญออนไลน์นะคะเพื่อที่จะไม่ให้ทุกท่านนั้นได้ตกบุญในส่วนของพี่ตุ้มค่ะได้เข้าร่วมกิจกรรมออนไลน์ยังไงบ้างแล้วก็รู้สึกยังไงกับการที่ได้ร่วมกิจกรรมออนไลน์ด้วยค่ะ
ส่วนตัวนี้ได้เริ่มกิจกรรมออนไลน์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ
อืม
เริ่มต้นมาที่มีซูมเราเข้าซูม แล้วเราก็ไปชวนผู้นำบุญนะเข้าซูมด้วย
ค่ะ อืม
นะชักชวนผู้นำบุญเข้าซูมอยากให้เขาไม่อยากเขาตกบุญนะคะ
ค่ะ
นะชวนคณะสงฆ์
อืม
สวดเจริญพุทธมนต์ด้วยนะคะออกไปทำหน้าที่กันเบิกบานนะคะ ตัวเองเนี่ยที่ได้เข้าซูมเนี่ยมีความสุขใจอย่างหนึ่งเพราะว่าเราไม่มีโอกาสไปวัด แต่เดิมถ้าอยากได้บุญเราก็ต้องไปวัด นะตอนนี้เราไปวัดไม่ได้เพราะสถานการณ์โรคระบาด นะเราอยู่บ้านเราเปิดซูมนะคะได้บุญตั้งแต่เช้าจรดค่ำเลยเพราะว่าเรามีกิจกรรมงานบุญให้เก็บเกี่ยวตลอดทั้งวัน
อืม
ต้องบอกว่าอันเนี้ย เป็นความฉลาดเฉียบเรียกว่าไงอะ เฉลียวฉลาดอะเพราะว่าโอ้โหฉลาดในการที่ทำให้เราได้บุญนะเพราะมีซูมนี่แหละค่ะ นะ
อืมนะคะแล้วกิจกรรมออนไลน์ที่พี่ตุ้ม ได้เข้าร่วมกิจกรรมแล้วชอบมีอะไรบ้างคะยกตัวอย่างเผื่อสมาชิกซูมเนี่ยอาจจะสนใจแล้วก็ลองไป search หาแล้วก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมบ้างค่ะ
ที่ชอบตอนเช้าก็มีสวดธรรมจักรแล้วก็ปล่อยปลานะในช่วงเช้าพอภาคสายเนี่ยจะฟังธรรม
อืม
เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยชอบฟังธรรมเพราะว่า อยากซึมซับคำสอนต่างๆเอามาปฏิบัติ นะคะก็จะฟังธรรมในรอบสายนะซึ่งจะมีพระอาจารย์หลายๆรูปโดยเฉพาะหลวงพ่อทัตตะ ที่ท่านจะมาตอกย้ำเราในเรื่องของความดีสากล
อืม
นะคะเรื่องของการ ความสะอาดความเป็นระเบียบท่านจะเน้นอยู่ตลอดนะคะเรื่องความสะอาดความเป็นระเบียบ ซึ่งจะนำมาทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปผิดศีล พอเราฟังเรื่องนี้เรา ฟังตอกย้ำบ่อยๆอ่ะเรานั่งไม่อยู่แล้วเราต้องไปทำแล้วล่ะ
อื
นะคะต้องลุกขึ้นมาเก็บกวาดบ้านตัวเองแล้วจัดเก็บข้าวของเป็นระเบียบ
ม
นะคะ เรียกว่าคัดแยกข้าวของอันไหนใช้ไม่ใช้อันไหนจะทิ้งอันไหนจะเก็บ นะคะแล้วก็ทำความสะอาดจัดให้เป็นระเบียบ ต้องบอกว่าผลงานที่น่าชื่นชมคือญาติมาชมนะคะว่าบ้านสะอาดบ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยดี
อืม โอ้โห
จากที่มีความรกรุงรัง
<laughs> นะคะอันนี้ก็คือนำ UG5 ไปปรับใช้ทันทีเลยแล้วก็เห็นผลทันทีเลยนะคะในการดูแลความสะอาดภายในบ้านพอความสะอาดภายนอกเนี่ยสะอาดแล้วก็พาสะอาดตาแล้วก็พาสะอาดใจได้ด้วยเนี่ยนะคะก็เป็นสิ่งดีๆที่ได้ทำนะคะทีนี้ค่ะต้องมาถามคำถามนี้เลยนะเพราะว่าชีวิตของพี่ตุ้มเนี่ยก็ได้เลือกเดินเส้นทางชีวิตที่ถูกต้องแล้วก็ดีงามมากๆเลยค่ะความรู้สึกจากใจว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพี่ตุ้มบ้างคะ
วัดพระธรรมกายก็เรียกว่าให้ความที่เราเหมือนเป็นคนใหม่ขึ้นมาคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม นะคะ จากเดิมที่อาจจะดีระดับหนึ่งตอนนี้ต้องดีกว่าเดิมละเพราะเราเป็นศิษย์มีครู
อืม
นะ เราก็ต้องปรับแก้นิสัยของเราต่างๆนะคะที่มันอาจจะไม่สมบูรณ์นะเรียกว่าค่อยๆปรับแก้ไปเรื่อยๆนะอาจจะไม่ได้สำเร็จในวันนี้แต่มันจะต้องดีขึ้นนะคะในเรื่องของนิสัย นะคะ ก็รู้สึกว่า เราก็ มีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะใจเย็นขึ้นนะเพราะว่าทางวัดก็จะสอนให้เราอดทนใช่ไหมคะไม่ว่าจะมีเรื่องกระทบอะไรเราก็ต้องอดทนทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะก็ ให้ความเป็นคนใหม่ให้อาชีพใหม่ได้อาชีพนักสร้างบารมีมานะคะเรียกว่าเป็นนักสร้างบารมี พันหัวใจไม่เกี่ยงเลยค่ะ
อืมนะคะโอ้โฮต้องบอกว่าเรื่องราวของพี่ตุ้มเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆมากๆเลยในเป้าหมายต่อไปในอนาคตที่พี่ตุ้มคาดคิดเอาไว้หรือว่าหวังเอาไว้เป็นยังไงบ้างในการดำเนินชีวิตคะ
เป้าหมายต่อไปก็คือ หนึ่งเราต้องมีความรับผิดชอบครอบครัวของเราคือลูกๆนะคะเป็นที่พึ่งให้ลูกๆได้เป็นที่ปรึกษาให้เขาได้ นะคะให้ความรักความอบอุ่น ไม่ให้เขารู้สึกว่า แม่ไม่ดูแลหรือแม่ทอดทิ้งเขานะคะตอนนี้ก็เรียกว่า ใส่ใจครอบครัวด้วยนะคะส่วนในด้านของงานพระศาสนางานเผยแผ่ นะ ก็ เรียกว่าปรับใจของตัวเองค่ะว่าเราต้องเผื่อแผ่ความรักให้กับคนทั้งโลก
อืม
นะคะนอกจากครอบครัวเราแล้วเนี่ยเรารักครอบครัวเราแล้วเราก็ต้องรักคนทั้งโลกเหมือนเขาเป็นญาติของเราอ่ะ ถ้าเราจะ ช่วยเขาให้พ้นจากทุกข์ได้เราต้องเรียกเขาเป็นญาติเรานะเขาคือญาติของเราคนหนึ่งนะเราถึงจะมีใจที่อยากจะช่วยเขาเนาะ แล้วก็เมตตาเขารักเขาห่วงเขาปรารถนาดี อยากให้เขามีความสุขอยากให้พ้นทุกข์ เพราะว่าทุกในวัฏสงสารเนี่ยมัน เหมือนอยู่ในคุกเนาะเหมือนเราติดคุกกันที่หลวงพ่อทัตตะท่านสอนไว้อะเราเหมือนนักโทษอะเราอยู่ในคุกอะ ตอนนี้เรามาหาวิธีแหกคุกกัน นะคะเราจะชวนคนแหกคุกแล้วล่ะ นะเราต้องพร้อมใจกันต้องสามัคคีกันต้องรักกันค่ะ
นะคะวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆนะคะที่พี่ตุ้มได้มีโอกาสมา แชร์ให้กับสมาชิกซูมได้รับฟังนะคะวันนี้ต้องขอบคุณค่ะคุณอัจนาจันทวัชรากรนะคะที่ได้มีโอกาสมาเป็น Zoom Idol ให้กับเราค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะก็หัวใจของพี่ตุ้มนี่เป็นหัวใจที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะที่ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเราจะต้องมีความรักให้กับทุกๆคนบนโลกใบนี้ถ้าเรามีความรักแล้วก็ปรารถนาดีซึ่งกันและกันแล้วเราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแล้วเราก็จะมอบสิ่งดีๆให้กับกันได้อย่างแน่นอนนะคะวันนี้ลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ